สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและพิธีกรคู่ผม คุณแคนอติรุธครับ
ครับ เริ่มต้นรายการวันนี้ครับ เราจะมาอัปเดตภาพยนตร์ใหม่จากทาง Major Cineplex นะฮะแม่จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้
โอ้โห
นอกจาก Avatar The Way of Water นะครับ เข้าฉายแล้ววันนี้นะฮะ
ใช่ครับ
แนะนำบอกว่าต้องดูใน IMAX ด้วยนะฮะเพื่อที่เราจะได้เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นกับจอเบ้อเริ่มนะฮะ
ใช่ ถูก
ซึ่งตอนนี้ครับทาง Major Cineplex ครับ ได้มีการอัปเกรดการฉายเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ที่อยากชวนทุกคนนะฮะให้ได้ลองนั่นก็คือระบบ IMAX with Laser นั่นเองครับ
ชี้แจงนิดหนึ่งจริง
ครับ
ๆ เลเซอร์เนี่ยเขาใช้ในประเทศใหญ่ ๆ หลายทั่วโลกละ
อืม
อย่างเช่นทางยุโรปก็จะมีประเทศใหญ่ ๆ ในอังกฤษอะไรพวกนี้เขาใช้เป็นเลเซอร์
ครับ
แล้วก็อเมริกาแน่นอนคือต้นตำรับของเทคโนโลยีตัวนี้
ครับ
ความแตกต่างเนี่ยคือแสงคงที่
อืม
แล้วก็แสงมันสว่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดที่เราจะเห็นเนี่ยมันมีความสว่างชัดเหนือ สี่ เค ทั่วไปอ่ะ
โอ้โฮมันจะชัดขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ
ใช่แล้วแล้วมันสำคัญสำหรับอวตารด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าการที่เจมส์แคมเมรอนเนี่ยเขาทำหนังนี้ในรูปแบบสามมิติอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห
ครับ
ลองนึกสภาพเนี่ยมันลอยออกมาหาเรานะ
โอ้โฮ
แน่นอนครับ แต่ว่าคุณผู้ชมคงถาม อ้าว แล้วผมจะดูได้ที่ไหน เอาเริ่มเลย Paragon Cineplex ชั้น ห้า สยามพารากอน
ครับผม
ไอคอน Cinecomic ชั้น หกไอคอนสยาม
อืม ครับ
และที่ใหม่ครับ
ที่ไหนครับ
สำหรับชาวบางนา สมุทรปราการ
ว้าว
Mega Cineplex ชั้น สอง เมกะบางนาครับ
อา โซนเมกะบางนามีให้ดูแล้วเหมือนกัน
ใช่แล้ว
เอาละครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ เข้าไปเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้เลยนะครับ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม หรือว่าทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ แน่นอนนะครับ ช่วงแรกของรายการของเรานะครับ เราก็ต้องมีข่าวสารสำคัญโดยเฉพาะในวงการภาพยนตร์มาให้ติดตามกันนะครับ
ถูกต้องครับ
ตอนนี้ใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วนะครับ เรามีช่วงนี้ครับ สุดยอดแอนิเมชันคริสต์มาสที่ดีต่อใจ จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นติดตามกันเลยครับ ในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ ไลน์ Major Group
เข้าเดือนธันวาคมทีไรก็ต้องพบกับเทศกาลแห่งความสุขอย่างคริสต์มาสที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอย Celluloid Beat สัปดาห์นี้จึงขอรวบรวมแอนิเมชันดีต่อใจที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสจะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ The Polar Express ภาพยนตร์แอนิเมชันผสมผสาน Live Action และ Motion Capture ที่ฉายเมื่อปี สองพันสี่ เป็นเรื่องราวการผจญภัยของหนุ่มน้อยที่ขึ้นรถไฟไปสู่ขั้วโลกเหนือในวันคริสต์มาสอีฟรวมกับเด็กคนอื่นๆ เพื่อออกเดินทางไปเยี่ยมซานตาคลอสก่อนวันคริสต์มาส เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับการแสดงของโรเบิร์ต เซเมกิสผู้โด่งดังจากภาพยนตร์ Forrest Gump ที่หวนกลับมาทำงานกับทอมแฮงค์สอีกครั้ง โดยทอมแฮงค์สนั้นก็ได้ให้เสียงพากย์เป็นหลากหลายตัวละครในเรื่อง รวมถึงนั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้างด้วยค่ะ Arthur Christmas ที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อซานตาคลอสพลาดมาก ลืมให้ของขวัญเด็กน้อยคนหนึ่ง อาร์เธอร์ผู้เป็นบุตรคนสุดท้องของตระกูลคลอสต้องกลายมาเป็นฮีโร่จำเป็นเพื่อกู้วันคริสต์มาสและส่งของขวัญชิ้นสุดท้ายด้วยตัวของเขาเองก่อนที่จะสายเกินไป เรื่องนี้ได้ดึงเจมส์แมคคาบอยมาให้เสียงพากย์เป็นอาร์เธอร์หนุ่มจอมซุ่มซ่าม และสามารถโกยคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปได้ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แถมยังถูกส่งเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบสอง ด้วยค่ะ นั่งแท่นแชมป์อันดับหนึ่งสำหรับภาพยนตร์คริสต์มาสที่โกยรายได้สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ก็ต้องยกให้ The Grinch Animation ที่สร้างโดย Studio Illumination ที่สามารถโกยรายได้กว่า ห้าร้อยสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก โดยเป็นเรื่องราวที่ถูกดัดแปลงมาจากหนังสือ Grinch Stole Christmas ของ ด็อกเตอร์ Seuss ในปี พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยก่อนหน้านี้เคยเป็นภาพยนตร์ที่เคยนำมาสร้างเป็นรายการโทรทัศน์พิเศษในปี พันเก้าร้อยหกสิบหก และถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในปี สองพัน ซึ่งนำแสดงโดยจิม แคร์รีมาแล้ว พระเอก Benedict Cumberbatch ใช้เสียงพากย์เป็น Grinch ที่อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวกับแม็กซ์หมารู้ใจในถ้ำและความกวนใจของเขาเริ่มขึ้นในช่วงคริสต์มาส เมื่อเพื่อนบ้านของเขาในฮูวิลตัดสินใจฉลองคริสต์มาสในสเกลระดับดาวล้านดวง ทำให้กรินช์ไม่พอใจอย่างแรง และหาวิธีสกัดกั้นการฉลองนี้เพื่อความสงบสุขของตัวเอง เขากับแม็กซ์ก็วางแผนสวมรอยเป็นซานตาคลอสเพื่อขโมยคริสต์มาสค่ะ Klaus ที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้นำความเชื่อต่อซานตาคลอสมาตีความใหม่ ฉีกพิมพ์นิยมเดิมๆที่ถ่ายทอดซานตาคลอสเป็นผู้วิเศษซึ่งมีโรงงานทำของเล่นให้เด็กๆในวันคริสต์มาสอีฟ ซานตาคลอสในฉบับนี้จะเห็นเป็นช่างไม้ผู้สันโดษที่อยู่ลำพังในกระท่อมที่เต็มไปด้วยของเล่นแฮนด์เมดซึ่งวันหนึ่งก็ไปเจอกับมิตรภาพที่ไม่น่าเป็นไปได้กับทายาทบริษัทไปรษณีย์ที่ถูกส่งมาประจำการบนเกาะน้ำแข็งเหนือ Arctic Circle ซึ่งทั้งสองนั้นก็ได้ริเริ่มโปรเจกต์ที่จะทำให้เด็กๆและชาวบ้านมีความสุขในวันคริสต์มาส Klaus เป็นผลงานการกำกับและงานเขียนของ Sergio Pablo ซึ่งเป็นผู้เขียนบทในเรื่อง Despicable Me ถูกใจคนดูและนักวิจารณ์กลายเป็นแอนิเมชันเรื่องแรกของ Netflix ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาแอนิเมชันยอดเยี่ยมก่อนที่จะพ่ายให้กับ Toy Story โฟร์ ค่ะะ
Snow, you. They're not attached. Why aren't they attached? I thought they were attached. I would never in a million years have done what I just did if I didn't think these were attached.
The Nightmare Before Christmas ซึ่งฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน stop motion แนว musical dark fantasy สุดคลาสสิกที่ยังคงฝังอยู่ในใจแฟนๆ หลายคน เป็นผลงานเนรมิตของเจ้าพ่อหนังกอธิกอย่าง Tim Burton โดยเป็นเรื่องราวของแจ็คผู้นำแห่งเมืองฮาโลวีนที่เก่งเรื่องการหลอกหลอนคน แต่มาอยู่วันหนึ่งแจ็คที่เซ็งกับชีวิตจำเจก็จะพลัดจับผลูไปเจอกับเมืองคริสต์มาสที่สีสันสดใส และบรรยากาศแสนอบอุ่นทำให้เขาอยากจะคุมเมืองนี้เอง โดยจะเป็นซานตาคลอสซะเองในเมืองฮาโลวีนของเขา เรื่องนี้รับประกันความสดจาก Rotten Tomatoes กับคะแนนมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ The Nightmare Before Christmas แม้จะมีบรรยากาศหลอนๆ แต่รับรองว่าทุกคนจะลุ้นและเอาใจช่วยแจ็ค และเพลิดเพลินไปกับเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยค่ะ
Quickly!
And what did Santa bring you, honey?
หากใครยังไม่ได้ดูก็ไม่ควรพลาดแอนิเมชันดีต่อใจในเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ
Out there.